ภาพรวมของธุรกิจค้ารถยนต์ในจังหวัดสงขลาเนี่ย ผ่านมา quarter แรกแล้วเนี่ยสภาพโดยรวมเป็นยังไงครับคุณต้อม
ครับ ภาวะทางด้านของเศรษฐกิจนะครับโดยโดยภาพรวมเนี่ย ดูเหมือนดูเหมือนว่า มีกำลังซื้อที่ที่เข้ามาพอสมควรนะครับจากการที่ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ที่ที่เข้ามาเติบโตอย่างอย่างอย่างต่อเนื่องจากทางด้านของมาเลเซียหรือว่าทางด้านของ พืชผลทางการเกษตรก็ก็ก็ดีในในในแง่จิตวิทยามันก็เลยทำให้ กำลังซื้อเนี่ยเริ่มเข้ามานะครับโดยตลาดรถยนต์เนี่ยก็เริ่มมีความคึกคักมากขึ้นโดยเฉพาะการที่มี มีรถใหม่ๆเปิดตัวขึ้นมานะครับแล้วก็มีรถไฟฟ้าที่ที่เข้ามาทำตลาดมากขึ้น นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัจจัยตัวปัจจัยลบในด้านที่ว่าเรื่องของราคาน้ำมันที่ที่มัน มีสูงขึ้น นะครับก็ยังเป็นประเด็นพอสมควรที่เป็นอาจจะเป็นมองดูแล้วเป็นอุปสรรค หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเลือกตั้ง ที่กำลังจะเข้ามาตอนนี้มันก็เป็นกระแสก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยจะออกมาอย่างไรหลายคนก็มองในเชิงบวกหลายคนก็มองในเชิงลบว่าถ้ารัฐบาลเป็นขั้วขั้วใหม่จะทำยังไงจะวุ่นวายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับกำลังซื้อมันก็ก็ยังอยู่ในช่วงที่ที่ชะลอชะลออยู่นิดนึงแต่โดยภาพรวมที่ผ่านมาตลาดมีการเติบโต ก็ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของตลาดรถยนต์แล้วมีลูกค้าเองก็มีทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะครับก็ถือว่า รถยนต์ก็น่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกอยู่ณณณขณะนี้นะครับ
ถ้าเทียบกับก่อนโควิดนะครับเป็นยังไง ถ้าเทียบกับก่อนช่วงโควิด
ครับ
ที่ผ่านมากับปัจจุบันเนี่ยมันจะกลับไปสู่จุดเดิมได้หรือยังครับในแง่ของ
คิดว่าณเวลานี้น่าจะยังยังไม่ถึงตรงนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนแรกเราก็เจอปัญหาน้ำท่วม เข้ามาแล้วก็การที่อันนี้เข้ามากระทบนะครับก็ถือว่ายังไม่ถึงขั้นที่ก่อนหน้าโควิดแต่ก็ใกล้ๆแล้วครับคิดว่าก่อนหน้าโควิดใกล้ๆแล้วเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้โดยไม่ไม่นานมากนัก ครับ
ถ้ามองระยะหลังจากนี้ไปหลังจากเลือกตั้งไปเนี่ยเดือนพฤษภาไปเนี่ยคิดว่า จะเป็นยังไงสภาพตลาด ไปจนถึงสิ้นปีครับ
ครับ คิดว่ามีแนวโน้มที่ที่ดีขึ้น นะครับก็คือว่าณตอนนี้เองเนี่ยปัญหาต่างๆที่เราคิดว่าอาจจะกระทบอย่างเช่น ในด้านของ ภาวะที่ธนาคารแบงก์ของอเมริกาที่ที่ มีการแบงก์แบงก์ล้ม อาจจะกระทบเข้ามาแต่คิดว่าณตอนนี้ยังยังไม่กระทบกับประเทศไทยมากนัก นะครับคิดว่าตัวปัจจัยที่ที่ มันจะกระทบมาเนี่ยก็น่าจะไม่ไม่กระทบมากคิดว่าตลาดรถยนต์ยังไปได้อยู่ ครับ
ตัวแปรที่เราต้องจับตามองในช่วงปลายปีในช่วงหลังจากนี้คืออะไรครับสำหรับตลาดรถยนต์
อันที่หนึ่งเองเนี่ยที่ผมมองดูก็คือเรื่องภาวะดอกเบี้ย ภาวะดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มสูงขึ้น นะครับมันก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อต่อกำลังกำลังซื้อ ของไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจอะไรต่างๆก็อาจจะอาจจะกระทบเรื่องของภาวะดอกเบี้ยอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะราคาน้ำมัน ปัจจัยตัวสุดท้ายก็คือปัจจัยทางด้านภาวะการเมือง ที่อาจจะมากระทบ แต่ประเทศเนื่องจากประเทศไทยมองแล้วพื้นฐาน โครงสร้างธุรกิจนะเรายังไม่น่าจะโดนกระทบมากนะคิดว่าน่าจะยังไปได้ดีครับแต่อาจจะไม่หวือหวากระโดดต่อกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่น่าจะไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
งานมอเตอร์โชว์วันนี้
ครับ
ครั้งนี้เนี่ย เรามีแคมเปญอะไรที่มานำเสนอกับลูกค้าบ้างครับในวันนี้
ครับก็งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเราเองก็คาดหวังนะครับที่จะได้ยอดจองจากลูกค้านะครับเราก็เลยใส่แคมเปญมาค่อนข้างเรียกว่าแคมเปญที่เต็มพิกัดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวกระบะนะครับกระบะเราก็จะใช้ให้ลูกค้าไม่ต้องดาวน์หรือไม่มีดอกเบี้ยนะครับหรือว่าไม่มีคนค้ำซึ่งเขาเราเรียกว่า Triple Zero ก็คือไม่ต้องใช้อะไรไม่ต้องออกอะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คุณก็สามารถออกรถได้นะครับในส่วนของรถเก๋งเองเราก็จะเน้นในการผ่อนผ่อนต่ำ นะครับผ่อนที่ถูกค่างวดไม่สูงมากนักให้ลูกค้ามีความสามารถในการผ่อนได้ นะครับซึ่งเราในงานนี้เนี่ยเราคาดหวังยอดจองเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเราทั้งสองที่เราก็เลยใช้แคมเปญ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทโตโยต้าลิสซิ่งนะครับที่จะเข้ามา support ในเรื่องของดอกเบี้ยให้กับลูกค้าของเรา ครับ
ถ้าพูดถึงโปรเนี่ยโปรคราวนี้กับที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าแรงกว่าหรือยังไงบ้างไหมครับ
ถ้าเทียบกับโปรเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับครั้งนี้เราจัดได้เต็มกว่านะครับแรงกว่านะครับซึ่งก็ลูกค้าต้องมาในงานนี้มาจองในงานนี้เท่านั้นนะครับเราให้มากกว่างานมอเตอร์โชว์ที่กรุงเทพด้วยซ้ำไป นะครับ
เรา ถ้าจะซื้อก็ตัดสินใจได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปกรุงเทพก็ได้
ใช่ไม่จำเป็นต้องไปกรุงเทพมาที่งานนี้ได้หมดเลยนะครับก็คือได้ง่ายกว่านะครับได้ง่ายกว่า ครับ
ที่พูดถึงโดยตลาดในแง่ของ โปรโดยรวมณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแต่ละค่ายหรือในในตลาดณปัจจุบันเนี่ยโปรค่อนข้างแรงไหมครับที่เราเล่นกันตอนนี้ในตลาดเอง
ในปัจจุบันเองเนี่ยในแต่ละยี่ห้อนี่ก็เล่นค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ อีซู เองนะครับก็ ก็ใช้ได้อยู่นะครับแล้วแม้กระทั่ง Ford นะครับ Ford ตอนนี้เนี่ยก็แคมเปญค่อนข้างเยอะมากลดแหลกแจกแถมเลยนะครับ
คิดว่าตัวอะไรที่เป็นปัจจัยในการตัดสินใจสำคัญของลูกค้าสำหรับโปรครับ
ผมคิดว่านะครับในเรื่องของดอกเบี้ยมากกว่านะครับ คือดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กังวลในเรื่องดอกเบี้ยที่จะปรับขึ้นนะครับเราก็เลยมาเลือกใช้ดอกเบี้ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้านะครับก็คือได้ดาวเท่าไหร่ก็มาหารเลยหารสามสิบแปดไอ้สามสิบหกหรือสี่สิบแปดว่ากันไปเลยนะครับเราคิดว่าปัจจัยดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะมีผลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในวันออกรถนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะใช้ save cost มากที่สุดนะครับออกรถ ที่เงินใช้เงินน้อยที่สุดในการออกรถ นะครับ
พฤติกรรมอย่างอื่นลูกค้าเปลี่ยนไปไหมครับ
เปลี่ยนครับพฤติกรรมตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ย ลูกค้าจะจะหมายความว่า make up ราคาเพื่อที่จะมาทำให้เงินดาวน์น้อยลงนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทำยังไงก็ได้ให้มีค่าใช้จ่ายในวันออกรถเนี่ยต่ำที่สุด นะครับก็เลยค่างวด บางคนก็ไม่คำนึงถึงค่างวดนะครับเพราะเขาดูแล้วเขามีปัญญาผ่อนได้แต่ทำยังไงวันที่ออกรถเนี่ยจ่ายเงินให้น้อยที่สุด นะครับ